ขณะที่แม่ทัพภาคที่สี่ครับได้มีการมอบถุงยังชีพให้สำหรับประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดนราธิวาสและจังหวัดปัตตานีครับ พลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่สี่ผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่พร้อมด้วยคณะนะครับได้มีการลงพื้นที่ไปยังบ้านไอบือแตตำบลช้างเผือกอำเภอจะแนะจังหวัดนราธิวาสนำถุงยังชีพและก็ความห่วงใยนะครับมามอบให้กับสมาชิกหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านไอบือแตจำนวนหนึ่งร้อยสามสิบคนจากนั้นได้เดินทางต่อไปยังบ้านเจาะเกราะ ตำบลบูกิจอำเภอเจาะไอร้องจังหวัดนราธิวาสเพื่อที่จะนำถุงยังชีพและก็ความห่วงใยไปมอบให้กับสมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านเจาะเกราะจำนวน ยี่สิบ คนที่สมาชิกได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยในห้วงที่ผ่านมาทำให้พืชผักปศุสัตว์การประมงได้รับผลกระทบและเสียหายเป็นจำนวนมากทำให้สมาชิกของฟาร์มตัวอย่างบ้านเจาะเกราะนะครับขาดรายได้ในช่วงนี้ครับ
จากนั้นแม่แม่ทัพภาคที่สี่และคณะได้เดินทางไปยังบ้านน้ำดำตำบลบ่อทองอำเภอหนองจิกจังหวัดปัตตานีพร้อมนำถุงยังชีพและความห่วงใยมอบให้กับสมาชิกโครงการฟาร์มตัวอย่างในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านน้ำดำจำนวน สี่สิบ คนที่ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์อุทกภัยส่งผลให้พืชผักการเกษตรนะคะรวมถึงสัตว์เลี้ยงผลผลิตของฟาร์มและเครื่องมือทางการเกษตรได้รับความเสียหายรวมถึงอาคารบ้านเรือนได้รับความเสียหายจำนวน ยี่สิบ อาคารเรือนโดยแม่ทัพภาคที่สี่นะคะในวันนี้ได้นำความห่วงใยและธารน้ำใจสิ่งของยังชีพมามอบเพื่อให้เป็นกำลังใจในการผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปด้วยกันค่ะ
ทั้งนี้นะครับจากอุทกภัยในห้วงที่ผ่านมานะครับกองทัพภาคที่สี่ก็ได้ให้การช่วยเหลือนะครับพร้อมกับสนับสนุนกำลังพลและยุทโธปกรณ์ในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้อย่างเต็มขีดความสามารถครับ